ทางจีนเนี่ยเขาปลูกทุเรียนเองได้ละ สองพัน ต้นบางคนก็กังวลนะคะว่ามันจะส่งผลกับเรื่องของการส่งออกทุเรียนบ้านเราไหมนะคะ
ครับ
สองพัน ต้นมันก็แค่สวนเดียว มันก็ดูจะเล็กน้อยมาก
ครับ
กว่าวันนี้จะปลูกได้ จีนพัฒนามา สี่สิบ ปี อันนี้คือ just เพิ่งเริ่มต้นปลูกได้
อืม
ดอกอย่างนี้ได้กี่ลูกครับผอ
ยังไม่ได้พัฒนาเรื่องรสชาติพัฒนาเรื่องว่าคุณภาพ
ดอกหนึ่งเนี่ย
มันจะปลูกได้ยาวนานได้ผลผลิตอย่างที่ต้องการแบบนั้นไหม ก็ต้องใช้เวลาพัฒนาต่อไปอีกนะคะ ถ้าหากว่าเทียบกับสวนทุเรียนที่มีต้นขนาดใหญ่มันก็คือสวนเดียวดังนั้นยังไม่น่ากังวล
ครับ
ถ้าหากเทียบกับบ้านเราโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะ ถือว่าเป็นชัยภูมิที่ดีที่สุดในโลก การปลูกทุเรียนเพราะว่าสภาพอากาศปัจจัยสภาพแวดล้อมเราเอื้ออำนวยมากกว่า
ครับ
ครับ
ปีปีหนึ่งได้ผลผลิตมาเป็นที่น่าพอใจนะคะ แล้วก็
อืม
อืม
สิ่งที่ต้องกังวลในตอนนี้ก็คือเรื่องของคุณภาพทุเรียนไทยและทุเรียนอ่อน เพราะว่าเป็นปัญหาทุกปีตัดอ่อนๆมาขายคนเอาไปก็เอาไปทำอะไรต่อไม่ได้มันตัดมาแล้วอะค่ะ
ครับ
อ้อ
ทีนี้ถ้าส่งทุเรียนอ่อนเนี้ยไปขายอันนั้นแหละปัญหายิ่งกว่าการที่จีนปลูกทุเรียนได้นะคะ ทางด้านของคุณชลธีนุ่มหนูเนี่ยเป็นอดีตผู้อำนวยการ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หกนะเขาก็แนะนำแบบนี้อย่างที่บอกนะคะ ต่อให้มีผลผลิตของไทยไปไหนในทั่วโลก
ครับ
มันก็จะต้องเริ่มจากว่าเรียนรู้น้ำเขาดินเขารสชาติของผลผลิตมันก็จะมาตามเหล่านี้
อืม ครับ
ครับ
ต่อให้เป็นมะม่วงลูกเดียวกัน ปลูกคนละประเทศดินมันคนละแบบ
ครับ อืม
สิ่งที่ออกมาก็คือรสชาติมันไม่เหมือนกัน เขาเองก็ยังคงต้องพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ไปอีกเป็นระยะหนึ่งนะคะ
ครับ ยังไม่แน่ใจว่ารสชาติเนี่ยได้ออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะขนาดว่าปลูกในประเทศไทยเอง แต่ว่าคนละพื้นที่เขาบอกว่ารสชาติยังไม่เหมือนกันเลย
ดอกอย่างนี้ได้กี่ลูกครับผอ
เพราะไม่งั้น
อืม
อืม
ทุเรียนจันทบุรี ทุเรียนระยอง กับทุเรียนนนท์เนี่ยมันจะออกมาต่างกันได้ยังไง
ใต้อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
จริง
เออ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเนี่ยดินน้ำอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ
อืม
ส่วนไทยก็ทำเต็มที่นะครับในการที่จะพัฒนา เอ่อ พืชผลทางการเกษตร แล้วก็ขายในสิ่งที่มันมีคุณภาพเนี่ยออกไป
สองข่าวแรกเนี่ยก็เหมือนกันคือสุดท้ายแล้วต่อให้ใครจะปลูกได้ใครจะปลอมได้ถ้าของเราดี
อ้อ
ครับ
คุณภาพเนาะ
คุณภาพดี
ครับ
เออ
สุดท้ายก็ต้องกลับมาหาแบบ original นะคะ
อืม
เออ
ครับ
ต้นกำเนิดเงี้ย
ใด ๆ ก็คือผมเพิ่งจะเคยเห็นดอกมันแบบใกล้ ๆนะครับแบบนี้เองนะครับ
ครับ <chuckles>
แล้วก็แบบ
อ๋อต้องคอยมาตัดนะมันเยอะไป
ใช่ไหม เพื่อที่จะให้มันจะได้เหลือตัวที่มันจะโตเป็นลูกทุเรียนออกไปนะครับ
เดี๋ยวจะเหลือ ลูกดีๆค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้มีหนามตั้งแต่เล็ก ๆ เนาะ
อืม
<chuckles>
<laughs> อันนี้สงสัยเองใช่ไหมเนี่ย?
ฮะ